สวัสดีครับนะครับ ใบงานต่อมาก็จะเป็นการทำใบงานแบบ Multi Choice หรือหลายตัวเลือกครับ อย่างเช่นเป็นกขแบบว่ามีให้ตัวเลือกหลาย ๆ ตัวนะครับ หรือจะเป็นลักษณะกขคงอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ไปที่เดิมเลยครับคุณครู Make in the interactive worksheet get start นะเริ่มจะคล่องแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกใบงานเลยครับผมเป็นใบงานแบบหลายตัวเลือกแบบที่ 3 นะครับ กดอัปโหลดขึ้นมา ผมจะทำเป็นใบงานแบบง่ายๆ ให้สื่อให้เข้าใจนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ได้นะครับ ความหมายตรงนี้เป็นหลายตัวเลือกเลยนะครับ อย่างเช่นก็ถามว่าภาพนี้ เป็น นักอาชีพอะไรนะครับ นักดับเพลิงนักอวกาศ หรือว่าภาพนี้หรือภาพนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ ถ้าว่าใน1ข้อก็จะมีคำเฉลยอยู่ประมาณ1ตัวเลือกอย่างนี้นะครับ วิธีทำนะครับ เราเหมือนเดิมนะครับ ไล่เลยครับ วาดกล่อง ให้ทับคำตอบตรงนั้นไปนะครับ ให้ทับคำตอบนั้นไป แล้วก็พิมพ์ในกล่องว่านะครับ select ครับ S E L E C T นะครับ select นะครับ S E L E C T แล้วก็ colon นะครับ ถ้าเป็นคำตอบที่ ผิดให้ใส่คำว่า no ครับ N O นะครับ ตัวเล็กไปเลยนะครับ select no คราวนี้เราก็ copy เลยครับ ให้ขึ้นสีอย่างนี้นะ ถ้าไม่ขึ้นสีคุณครูทำไงครับ คลิกให้เป็นลูกศรสีขาวอย่างนี้ได้นะครับ พยายามคลิกให้ขึ้นสีเนี้ย แล้วก็ Ctrl C Ctrl V แล้วก็จับตรงกลางกล่องลากไปเลยครับ ที่คำตอบที่ผิดนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทำเขียนใหม่หลายรอบในเขียนนะครับ แล้วก็วางไปได้เลยครับ วางไป <coughs> ตรงนี้ก็ผิดนะครับ ลากไปนะตรงนี้ก็ผิดนะครับ นักวิชาการ มาจัดการเรื่องข้อผิดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แบบปึ๊บ อันนี้นักกีฬาไม่ใช่ โอเค นะครับอันนี้ก็ ฟับ คราวนี้คำตอบที่ถูกนะครับจริงเราก็ copy วางได้อีกนะครับ Ctrl คลิกก่อน คลิกให้เป็นสีนี้ก่อนนะครับ ต้องใจเย็นนิดนะฮะปึ๊บ Ctrl C Ctrl V ก็วางที่นักอวกาศคำตอบที่ถูกเราก็แก้จาก no เป็น yes นะครับ Y E S นะแค่นั้นเองครับ คุณครูก็ copy คำตอบที่ถูกไปได้เลย Ctrl C Ctrl V เอาไปวางให้ตรง นะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็รีเช็คเหมือนเดิมครับ ชื่อนามสกุลทำไงครับครู นะครับ วาดไปเลยนะครับ ตรงนี้เราค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง แล้วก็มาใส่ทีหลังนะครับเดี๋ยวพอเรา fix ค่าในการปรับแต่งรูปแบบ มันจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้หลาย ๆ ตัวนะครับทำสักอันหนึ่งพอก่อน โอเคกับนี้เรา test ก่อนนะครับ ดับเพลิงเขาสามารถติ๊กได้หลายข้อนะครับ ถ้าเขาติ๊กหลายข้อแสดงว่ามันก็ผิดไปเลยนะครับ เขาจะต้องติ๊กข้อใดข้อหนึ่งที่ถูกเท่านั้น ถึงจะได้คะแนนเต็ม 10 นะครับอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแล้วนักดับเพลิง อันนี้ถ้าติ๊กไม่ติ๊กผิดก็ติ๊กอีกครั้งหนึ่งมันก็จะซ้ำออกมานะครับ นี่ก็ใส่ชื่อ นะครับ วิทูล สมชายเรียนดี โอเค แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เหมือนเดิมครับ ให้มันดูแบบสวยๆนิดนึง นะฮะ เรียบร้อยครับที่คุณครูชอบนะครับ โอเค แล้วก็ Save Apply นะครับ คราวนี้เราก็ มาเลยครับ Copy กล่องนี้ใช่ไหมฮะ ให้เป็นลูกศรสีขาวไว้ Ctrl C Ctrl V จับลากมาเลยนะครับ ก็ย่อมาเหมือนกันครับ Ctrl C Ctrl V ตรงกลางกล่อง แล้วก็มา วางเลยครับ ง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะน่า เริ่มของคราวนี้เรามาทดสอบใหม่นะครับ อีกครั้งหนึ่งเอาลองกดดูครับ ตรงนี้เป็นนักอวกาศตำรวจ นักดับเพลิงนี่ผมสาธิตใบงานง่ายๆนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับ นี่เป็นการทดสอบนะครับ สมชาย เรียนดีนะครับม2/1นะครับ เลขที่ 19ลองกด finish ดูโอเค10ไหม10แสดงว่าเฉลยถูก ถ้าเราจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ เราคลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ที่ preview นะครับก็จะได้เลยนะฮะ หรือกดตรงไหนก็ได้หลอกไว้นะครับ ก็เหมือนกันแล้วก็กลับมาเมนูนี้นะครับ คราวนี้ลองกด ไปดูซ้ำๆนะครับ กดเกินนะครับ กดไปเกินค่าที่ตั้งไว้นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ถูกกี่ข้อนะ อันนี้ถูก ถูก 3 เลย แต่เกินมา 2 ข้อ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะผม finish เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ชื่อเพื่อทดสอบก่อนนะ ได้ 3 คะแนนนะครับ มันจะเฉลี่ยเองเลยนะครับ จาก 10 คะแนนเนี่ยเขาจะเอาค่ามาเฉลี่ยว่าตอบเกินไปเท่าไหร่ ผิดเท่าไหร่นะครับ โดยประมาณนี้ค่าของผู้เรียนก็จะออกเป็นเลขกลมๆอย่างนี้นะครับ จริงๆเราตั้งเป็นค่าทศนิยมได้นะครับ โอเคนะครับ คุณครูแล้วก็มาถึงนี้เสร็จไปตรงไหนต่อครับ ไปที่เมนูคำว่า save ตรงนี้ครับ save แล้วกดคำว่า no นะครับ แล้วก็ชื่อ นะครับ ใบงาน อาชีพนะครับ ใบงานเกี่ยวกับสาขาอาชีพ กด save เลยครับ อาจจะเป็นชื่อของใบงานนั้น แล้วก็คุณครูทำครับ copy link นี่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ แล้วก็ส่งให้ผู้เรียน ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบ้าง ลองส่งเป็นเมลบ้างครับ คราวนี้ผู้เรียนตอบ นะครับ สมชายนะสมชายสมชาย เปลี่ยนเป็นสมศรีบ้างครับ สมศรี นะครับ เรียนเก่งนะครับ สมศรีเรียนเก่งบ้าง อยู่ห้องเดียวกันม2/1เลขที่2โอเคนะครับ อันนี้ก็ตอบไปว่าคนดีอนักอวกาศตำรวจ นักดับเพลิงนะครับ เขาก็กด finish นะครับ แล้วก็ส่งให้ผู้เรียน เขาก็ใส่ชื่ออีกรอบนึงครับ สมศรี เรียนเก่งนะครับ ชั้นม2/1นะครับ วิชา นะครับ วิชา การงานอาชีพนะครับ สมมุตินะครับ อันนี้ลองใส่เป็นเมลบ้างครับ บอกผู้เรียนเป็นอีเมลผมใส่อีเมลที่เราใช้ในการสมัครนะครับ จำได้ใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็ให้เด็กดูดีก่อนนะครับว่าเขาใส่ถูกนะ แล้วจึงจะกด send ไปนะครับ ฟึบ เรียบร้อยครับ Success Good Luck นะครับ Good Luck โชคดีนะครับ เรามาดูของเรา ลองกด refresh ดูหนึ่งครั้งครับ นี่มาแล้ว มาไหมมาไหมมาแล้วครับ สมศรีเรียนเก่งนะฮะ อันนี้ผมลองทำก่อนหน้านี้นะฮะ นี่ของเขาทำเมื่อกี้ ใช่ไหมฮะ มาแววนะครับ ก็ให้คะแนนไปนะครับในส่วนของตัวอีกเมนูหนึ่งที่น่าสนใจก็ตรงที่คำว่า My Mailbox ครับ ตัวนี้มันจะมีช่องให้ search ใช่ไหมฮะพอเรามีชื่อเด็กผู้เรียนเกิดขึ้นนะครับเขาก็จะ list มาเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเด็กพิมพ์มาอย่างนี้ฮะ อันนี้ผมพิมพ์ผิดเห็นไหมนะครับ หรือจะเป็นชั้นปีเลยครับเนี่ยชั้นปีก็จะกรองมาชั้นปีนั้น นะครับ ก็จะกรองมาเป็นชั้นปีนั้น ก็จะทำให้เราตรวจง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ อย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อย ตั้งค่าแบบ fix เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ตรงเนี้ยมันแม่นกว่านี้ เพราะบางทีเด็กก็กรอกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ ไม่เหมือนกัน ก็เลย ทำให้เกิดความผิดพลาดได้นะครับ อันนี้ผมสาธิตในลักษณะภาพรวมก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ list พวกใบงานทั้งหมดก่อนนะครับ ที่ใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ